สวัสดีครับ พี่น้องชาวบางเมืองที่เคารพรักทุกท่านครับผมประสิทธิ์เจตทรงธรรมนะครับผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลบางเมืองคณะก้าวหน้าบางเมืองนะครับอันนี้วันนี้ผมจะพาพี่น้องชาวบางเมืองทุกท่านนะครับมาดูที่อีกแปลงหนึ่งนะครับที่เทศบาลบางเมืองได้จัดซื้อไว้แล้วที่แปลงนี้นะครับติดกับหมู่บ้านยูริหมู่บ้านบุญสิริอุดมเดชนะครับมีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบหก ไร่ยังไม่ได้รับการพัฒนาอันนี้คือทรัพย์สินของเทศบาลบางเมืองของเราคณะก้าวหน้าบางเมืองนะครับมีนโยบายนะครับที่จะพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าแปลงนี้นะครับในโครงการที่ชื่อว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับที่แปลงนี้นะครับคณะก้าวหน้าบางเมืองนะครับจะพัฒนาเป็นโคกหนองนาโมเดลจะแบ่งพื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นที่เนินคือเป็นโคกสำหรับปลูกผักปลูกพืชนะครับส่วนพื้นที่ที่ขุดดินออกนั้นก็จะเป็นหนองสำหรับเลี้ยงปลาส่วนพื้นที่ที่เสมอกันเนี่ยก็จะทำเป็นแปลงนาสาธิตนะครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับลูกหลานของเรานะครับให้กับชุมชนทั้งหลายเมื่อโครงการนี้สำเร็จชุมชนของเราสามารถเข้ามาเรียนรู้ที่นี่มีการจ้างงานจำนวนมากสำหรับผู้สูงอายุเข้ามาเลี้ยงปลาเข้ามาปลูกผักและที่นี่ก็จะทำเป็นแหล่งเช็คอินท่องเที่ยวของเทศบาลบางเมืองของเราเราจะกันพื้นที่บางส่วนนะครับสำหรับปลูกดอกไม้ดอกทานตะวันนะครับยามที่ดอกไม้ทานตะวันบานสะพรั่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดเช็คอินที่เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับก็จะเกิดชุมชนนะครับของพ่อค้าแม่ขายที่เป็นพี่น้องชาวเทศบาลบางเมืองของเรานะครับมาขายสินค้าขายอาหารคืออีกหนึ่งโครงการของคณะก้าวหน้าบางเมืองที่จะพัฒนาเทศบาลบางเมืองนะครับในพื้นที่ว่างเปล่าเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์เพราะขณะนี้นะครับเทศบาลบางเมืองของเรางบประมาณสะสมอยู่ สี่พัน ล้านครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายและงบประมาณประจำปีอีกปีละร่วม เก้าร้อย ล้านบาทนะครับคณะก้าวหน้าบางเมืองจะใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุดโครงการโคกหนองนาโมเดลนั้นนะครับจะเป็นโครงการที่ทำให้รุ่นหลานของเรานะครับทราบวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของปู่ย่าตายายของเขาว่าเมื่อก่อนนั้นนะครับการทำนาทำอย่างไรการเลี้ยงปลาทำอย่างไรการปลูกผักปลูกพืชทำอย่างไรซึ่งในครอบครัวถ้าเรามีพื้นที่นะครับจากเล็กน้อยเนี่ยสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ปลูกผักกินเองได้ก็จะช่วยแบ่งเบาภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะครับให้ทุกท่านช่วยเหลือตัวเองได้ศึกษาจากโครงการโคกหนองนาโมเดลในที่แปลงนี้นะครับ ครอบครัวพร้อมเวลาพร้อมทีมงานพร้อม เทศบาลก้าวหน้า